กลับมาพบกับพี่จิรายุอีกครั้งหลังจากที่คุยการเมืองกันไป
ครับผม
นะ
เรื่องเครียดผ่านไปแล้ว เอาเรื่องเบาบ้าง
ชีวิตพี่นี่
นอกจากการเมืองแล้วอ่ะ Lifestyle ของจิรายุห่วงทรัพย์
Lifestyle สบายสบาย
ผมว่าชีวิตผมมีความสุขมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่า โตมาเนี่ยสมัยหนุ่มๆตอนประมาณ14-15เนี่ยก็มีความฝันอยากทำอยู่10อย่าง อยากเป็นนักแข่งรถอยากเป็นผู้ประกาศข่าวอยากเป็นดีเจอยากโน่นนี่นั่น
ครับ
อย่างเดียวที่ไม่ได้เป็นเลยตอนนี้ก็คืออยากเป็นผู้ผลิตหนัง
อะไรของมึง แผนซ้อนแผนอีกแล้วเหรอ
ตกลงคุณเป็นฝ่ายไหนกันแน่
เขียนพล็อตเรื่องไว้หมดนะอยากเป็นผู้กำกับหนังชื่อดังของประเทศอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำ พอมาอยู่แวดวงการเมืองก็เก็บชื่อหนังไว้จะชอบเก็บของเล็กๆน้อยๆจนบางทีภรรยาที่บ้านบอกเก็บทำไมเนี่ยพวกขยะเก็บขยะอยู่นั่นแหละ
อืม
มีแกยังบอกว่าเก็บขยะเปียกด้วยป่ะเนี่ย <laughs> ก็จะเห็นได้ว่ารอบๆตัวผมเนี่ย
ครับ
มีจินตนาการที่เกี่ยวพันกับตัวผมทุกชิ้น
คือแต่ละสิ่งที่เก็บเนี่ย มัน
มีความเป็นมา
ใช่มันมีความเป็นมาหมดคือตั้งแต่เป็นนักข่าวเข้ามาสู่
ใช่ ผมว่ามันถอยก่อนนั้น
อ่า
ตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นเด็กช่างเก็บของ จะมีลังอยู่ลังเป็นลังคลังความคิดของกุ๊กกิ๊กพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาหนังยางเป่ากบสมัยก่อนยังยัดอยู่ในลังแล้วพอย้ายบ้านก็จะเก็บลังนี้ไว้แล้วก็เปิด จดหมายตอนอายุ 14-15 ที่เขียนจดหมายจีบสาวเนี่ย
อ่า
อืม
ก็เก็บ
อ่า
โทรเลขผมก็ยังเก็บ
โทรเลข
อ่ะสมัยก่อนนัดสาว
อ่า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 
ปิดเทอมนัดสาวปรากฏว่าจะนัดกันเจอเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
ก็ต้องโทรเลขนะ
อืม
เจอกันเซ็นทรัลลาดพร้าว16 น.
อืม
น่าอย่างนี้ ยังเก็บอยู่ครับจดหมายลำพึงลำพันสมัยก่อนจะชอบเขียนบทกลอนแล้วก็ใส่แป้งให้มันหอมอะไรอย่างเงี้ยแบบคนสมัยก่อนคนโบราณก็เก็บหมดอยู่ในห้องเนี่ยฮะ
อืม อืม อืม
อืม
เป็นความทรงจำ
วันนี้มีของที่โชว์น่าจะหลายอย่างเลยฮะ
จริงๆแล้วของเล็กไปจนถึงของใหญ่
อ่า
อันนี้คือของเล็กนะครับเพราะของใหญ่ก็อยากมีรถมินิเพราะสมัยหนุ่มๆเห็นคุณพ่อเขาเคย
อืม
ขับ
อ๋อคุณพ่อพี่สมัยหนุ่มๆขับมินิ
ไม่ใช่ของเขาของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยขับแล้วเราก็เฮ้ยมันน่ารักดี
อืมอืม ครับ
ก็ หาซื้อมาตลอดและสมัยนั้นเนี่ยมินิมันจะเป็นมินิที่แบบคนไม่สนใจอ่ะ
มินิคูเปอร์
30 กว่าปีที่แล้วคนก็จะปล่อยแบบซากผมก็ได้มาคันหนึ่ง
อ่า
จากซากเลย
จากซากเลยอะ
ทำไปหมดไป
ครับ
3-4 แสนบาทนะ
โอ้
ครับ แล้วก็เป็นของชิ้นใหญ่ที่รู้สึกประทับใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประทับใจและเก็บทุกวันนี้ก็คือรถยนต์ยี่ห้อโลตัส
อ่า
โลตัส
คนบอกว่าขับรถโลตัสเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับห้าง รถโลตัสเนี่ยเป็น1 ใน 5ของรถยนต์ระดับโลก
ครับ
มันจะมีลัมโบกินีปอเฟอร์รารี่ปอร์เช่โลตัส
อ่า
อันนี้เนี่ย
แล้วทราบว่าพี่อ่ะชอบจากคาราวานด้วยที่มาที่ไปเป็นยังไง
คือมันเป็นองค์ประกอบของชีวิตที่เราชอบรถพอชอบรถปุ๊บก็พยายามจะโชว์ว่าเราเก๋าอ่ะเก๋าคือได้แสดงพลัง โมเดลไอดอลก็คือพี่โจยบางจากสมัยก่อนก็ทำรายการแล้วเฮ้ยงั้นเราต้องลุยผมขับตั้งแต่จี๊ปเชโรกี
อ่า
รุ่นแรกๆเลยครับ4 ลิตรครั้งแรกที่เดินทางผจญภัยเนี่ยก็คือไปที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า
ฟ้าคงอยู่ไม่ไกล ภูเขาทะเลสายทาน ไปไหนไปกัน คอยมันไว้ก่อน แดดร้อนแล้วใจเราไม่ร้อน
ออกทางจังหวัดเชียงรายแม่สายเข้าเชียงตุงพอถึงเชียงตุงพวกมันเกิดการยิงกันระหว่างชนกลุ่มน้อยไง
อ่า
ก็โดนกักบริเวณอยู่ที่นั่น ก็สุดท้ายก็อยู่ที่นั่นเกือบ15 วันไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่ในโรงแรมเล็กๆแคบๆมันยิงกันตุ้มตุ้มตุ้ม ใช่แล้วก็ปรากฏว่าก็กลับ พอกลับมาก็เฮ้ย ที่สุดแล้ว ก็ตั้งใจตั้งแต่นั้นมาเลยครับว่าจะต้องเดินทางโดยคาราวานทุกปีแล้วผมเดินทางทุกปีนะ
อืม
อืม
ทุกปีจนกระทั่งถึงปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้ไปเพราะมีโควิดเนี่ย
อ่า โควิด
อ่า
ไปมาสมัยก่อนในลาวเนี่ยต้องจ้างทหารบ้านคือเอาอาวุธปืน M16 อาก้าเนี่ยแบกไปเด็กอายุประมาณ16 17เป็นทหารบ้านเขาเรียกทหารลาวบ้านนะครับ
อืม
อืม
ก็คุมรถไปเข้าไปในกัมพูชาไปนครวัดก็ต้องเอาทหารเขมรแดงไปนั่งปิกอัพไป
อืม
ผ่านเส้นทางจากปอยเปตแล้วเนี่ยนะอรัญญประเทศวิ่งตรงไปเนี่ยเขาเรียกเมืองบันเจนเบนเจยศรีโสพล ตัดเข้าไปถึง เมืองเสียมราช เส้นนั้นเนี่ย200 กว่าโลวิ่ง2 วันนะ ทางวิ่งไปว่า
โอ้ทางไม่ดี
จะฉี่ต้องฉี่ในรถ เพราะขับรถไปได้ยินเสียงตึ้มคือเขาปล่อยวัวเดินพวกควายวัวเพื่อจะไปเหยียบกับระเบิดไง
อ่า
เคลียร์พื้นที่อ่ะ
อ่า
โอ้ตอนนั้นมันมากแล้วก็เดินทางด้วยคาราวานมาตลอดจนกระทั่งเฮ้ยเราไปกับเพื่อนชักไม่มันแล้วก็เปิดรับสมาชิกไปแล้วก็เอากลับมาทำรายการ ทำที่ช่อง 9ทำที่ ITV ทำใน YouTube
อืม
อันเนี้ยก็เลยฮอตยิ่งช่วงปฏิวัติบิ๊กตู่ปฏิวัติมาตั้งแต่57เนี่ยผมทำรายการ1
ครับ
ล้านไมล์ไปกับจิรายุ ห่วงทรัพย์ครับเพื่อ
อืม
อ่า
ไปในทีวีใน YouTube เนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
จะเห็นเลยเยอะมาก
เริ่มปี57รายการนี้
คือรายการเนี่ยเริ่มมาก่อนหน้านั้นแหละแต่พอมาทำเป็นเรื่องเป็นราวแบบยาวหน่อยเนี่ย
อ่า จริงจัง
ตั้งแต่ปฏิวัติมาเนี่ยทำมาตลอด
อืม
ผมจำได้เลยเวลาจะคาราวานไปคาราวานทีมีปัญหากับลุงตู่มากเพราะต้องทำจดหมาย
อ่า
เรียนท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องจากจิรายุจะเดินทางไปโน่นไปนี่ก็ต้องรอแกอนุมัติ
อ่า
อืม
พอไปถึงชายแดนห้วยโขนที่จังหวัดเลยตำรวจบอกออกไม่ได้ท่านติดแบ็คลิสต์อะไรจะไปคาราวานอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดี
เออ ตัวท็อปไง
เออแล้วทุกวันนี้ก็ยังจัดทริปเรื่อยๆถ้ามีโอกาส
จัดอยู่เรื่อยๆครับเพียงแต่ว่าปีนี้หยุดหมดเกือบทุกอย่าง
อืม
อืม
หยุดตั้งแต่การจัดการแข่งขันออฟโรดซึ่งสนามแรกจะเริ่มเดือนเมษาหลังสงกรานต์นะครับแล้วก็หยุดคาราวาน
ครับ
แต่ที่ยังทำอยู่ก็มีพวกรายการวิทยุที่น้องๆทีมงานที่เขารักรถเนี่ยเขาช่วยกันทำอยู่แล้วก็มีเว็บไซต์มีอะไรที่เขาทำกันอยู่
อืม จะถามพี่เนี่ยพี่พูดส่วนใหญ่เกี่ยวกับ
อ่ะ
จุดเริ่มต้นของการรักรถนอกจากเห็นพ่อขับมินิแล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายทุกคนนะครับใครก็คงชอบรถยนต์ผมนอกจากว่าบางคนชอบเล่นตุ๊กตาก็อีก feel เลยนะ
อ่
แล้ว
<laughs> ก็
า
ตุ๊กตาก็เต็มตัวเลย
เตรียมตัวไปก็เหมือนเด็กทั่วไปแหละครับผมเนี่ยแผลเป็นที่ขาเนี่ยนะครับที่แขนเนี่ยมาจาก
อืม
มอเตอร์ไซค์บ้างจักรยานบ้างก็เป็นเรื่องของรถนะครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆขี่ BMX มาขี่มอเตอร์ไซค์ พอโตขึ้นมาก็เฮ้ย พอตอนนั้นเนี่ยผมไปอยู่หนังสือพิมพ์นะฐานเศรษฐกิจก่อน
ครับ
อยู่ฐานเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็มีคอลัมนิสต์เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์สมัยก่อนเขาเรียกบริการทองรถยนต์เป็นเรื่องรถมือสองสมัยก่อนต้องเป็นแท็บลอยด์อ่ะ
ครับ
อ่าอ่า
อืม
ผมก็เข้าไปเขียนคอลัมน์เพราะผมบอกบก.ว่าผมชอบรถเขาบอกเอองั้นเขียนเลยก็เขียนทดสอบรถก็ใช้ชื่อจริงมาตลอดจิรายุห่วงทรัพย์ตลอด
อืม อืม
ก็พอจนกระทั่ง ฐานเศรษฐกิจดีนะมี section รถยนต์ต่างหากเลยนะครับสมัยก่อนจะมีการตลาดการเมืองกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี section รถยนต์
อืม อืม
ก็กลายเป็นผู้ expert รถยนต์ก็เลยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ตั้งแต่นั้นมาอยู่ฐานเศรษฐกิจปีประมาณ28นะครับ28
อืม
29ก็30 ปีอ่ะ
35 ปีแล้ว
ฐานเศรษฐกิจเปิดได้4ปีอ่ะยังอยู่ตึกกอเตยสะพานควายก่อนจะไปอยู่ลาดพร้าวยุคแรกๆ
นี่เป็นผู้
อืม
นะครับนั่นแหละแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถตลอด ตอบคำถามรถยนต์จนกระทั่ง รายการแฟนพันธุ์แท้รถยนต์เอาไปออกอ่ะเชิญไปออกไปแข่งขัน
อ่า อืม
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์อันดับต้นๆของเมืองไทย
ไฮไลท์สุดนะ คนเอามาจำนำผมเมื่อ20ปีที่แล้วคือตู้ slot machine แบบสมัยสงครามเวียดนามอะครับ
อ่า
อืม
ปี60มันก็ใช้แบบหยอดตังค์นะไม่มีไฟฟ้าสมัยนี้มันเป็นไฟฟ้าหมดใช่ไหม
อืม
ที่โคราชก็กำลังฮอตอยู่ดิ
เจอข่าวไป
อันนี้เอามาจำนำเหรอพี่
<laughs> ที่เขาเรียกว่าโจรแขนเดียวเนี่ยฮะแล้วถอดระบบออกหมดแล้วนะครับ
อืม
เอามาจำนำที่
แต่ว่ามันยังโยกเล่นได้โยก
กี่บาทอะครับ
ที่เหลือก็จะเป็นของแบบ พวกป้ายพวก ถ้วยรางวัลที่ได้จากการแข่งขันอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
หมวกกันน็อกที่เริ่มตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จะใช้จุดเนี้ยเป็นจุดนั่งทำงานของที่เก็บสะสมโทรศัพท์ตั้งแต่ผมใช้สมัยก่อนทันไหมทันไหมป๋ารุ่นป๋าเนี่ย เหรอเฮีย
รุ่นนี้เลยนะ
แล้วก็ผมก็มาซื้อโนเกียรุ่นนี้ทันนะทันนะรุ่นนี้น่าจะพอทันนั่นแหละ สมัยก่อนนะก็เก็บไม่ค่อยทิ้งนะครับแล้วก็มาขยับเป็นอีริกสันอันนี้ก็เยอะนะ
อืม อืม
รุ่นนี้สมัยก่อนจูนได้ไงก็ซื้อเครื่องเปล่ามาจูนไม่มีซิมสมัยก่อน
อื
อืม
ม
แล้วก็มาโนเกียรุ่นพวกนี้ครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็
อืม
จะเก็บเป็นความทรงจำเก็บอดีตเก็บโน่นนี่นั่นไว้แล้วเวลาไปเมืองนอกก็จะซื้ออย่างเช่นเนี่ยผมก็ซื้อไปจากประเทศอังกฤษนะ
ยัง อืม
ตาช่าง
ตาช่างสมัย100 ปี
อ่า
หาไม่ได้เมียบอกซื้อมาทำไมอ่ะขึ้นรถมาแบกลงเครื่อง
หนักด้วย
หนักจะตาย
ไปดูชีวิตนักข่าวหน่อยพี่
สมัยก่อนเนี่ย <coughs> เวลาเราไปทำข่าวเนี่ยครับเขาก็จะทำบัตรเนี่ยบัตรสมัยก่อน
อือฮึ
เริ่มเป็นการอันนี้ก็สมัยใหม่หน่อยมอเตอร์โชว์อย่างนี้อ่ะอันนี้ของโตเกียวนะ
มอเตอร์โชว์ อ่า
อืม
โตเกียวมอเตอร์โชว์อันนี้ปีอะไรวะ1999อ่ะเจ็บจนเหมือนคนบ้าของรกอ่ะแล้วก็ถังน้ำมัน
อ่า
อ่า
อันเนี้ย
นี่
ปั๊มน้ำมันแหละไม่ใช่
สุดฮอต
ตู้เติมนะ
ถัง
ใช่ครับ
อ่า
ตู้เติมน้ำมัน
ผมซื้อมาในราคา12,000ทุกวันนี้ขาย200,000 200,000นะเนี่ย
โห
อืม
แพงมาก คนฝรั่งก็มาหาซื้อกันเยอะในเมืองไทย
ไอ้นี่ เอามาจากประเทศอะไรพี่ตัวนี้
ใครนะครับ
เอามาจากประเทศอะไรครับ
อันเนี้ยอเมริกาซะส่วนใหญ่พวกนี้ถังน้ำมันสมัยก่อนนะแล้วก็
อืม
พอมาทำในเมืองไทยสมัยแรก <coughs> ปั๊มสามทหารสมัยก่อน50 60 70 ปีที่แล้วอ่ะ
คือนี่คือปั๊มนี้ซื้อมาซื้อในเมืองไทย
ใช่ซื้อที่เมืองไทย
อ๋อโอเคเห็นราคาอะไรเป็นของไทยอยู่
แต่ว่าอันนู้นอ่ะ ของเวียดนาม
อืม
นี่มี
ที่เหลือ
มีชุด
ชุดแข่งด้วย
อันนี้ชุดแข่งอันนี้ตอนแข่งให้กับรุ่นเกรด C นักแข่งจะมี3เกรด A B C A นี่คือเหมือนฟอร์มูล่าวันระดับโลก
อืม
B นี่คือในระดับชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
ผมเริ่มจากเกรด C ตัวนี้ก่อนหลังจากนั้นก็แข่งชนะไปเรื่อยๆ
อืม อัพอัพอัพ
แข่ง C ไม่ได้แล้วก็เลยให้ไปแข่งเกรด B ก็คือตัวนี้อันนี้ก็เป็นอดีตแต่เด็กๆทุกวันนี้ก็จะเป็นกุศโลบายกับลูก
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะ
ข้างในเนี่ยผมก็จะใส่ พวกคำสั่งเช่น
อ่า
เกาหลังพ่อได้5 บาท
อืม
อ่า
ไปสวัสดีแม่ได้3 บาท
อืม
เด็กก็จะชอบมาไข สนุกดีครับเด็กๆของพวกนี้ก็
อ่า
เก็บมาบ้างซื้อบ้างอะไรบ้างนี้ฮะ
นี่กล้องใหญ่อะ
กล้องเนี่ยตอนผมทำรายการโทรทัศน์นี่ถือว่ากล้องเล็กเลยนะกล้องใหญ่จริงอยู่ในตู้เป็นแบบมี portable อ่ะ มาเลยอันนี้คือกล่องดวงใจในชีวิต
อืม
ขับไปตลาดทีไรนะคนขอซื้อตลอด
คันนี้ใช่ไหม
กล่องดวงใจเพราะว่ามันคือมินิปิกอัพนะครับเห็นไหมฮะข้างหลัง
อ่า
ไปตลาดไปซื้อของเสร็จเขาบอกโอ้ไปตัดรถข้างหลังมาเหรอครับบอกเปล่าถ้าคนรู้จะรู้ว่ามินิมันจะมี4แบบ
อืม ครับ
แบบเก๋งที่เราเห็นทั่วไปมิสเตอร์บีนขับแบบ2คือปิกอัพแบบนี้และแบบ3คือแบบแวน
ครับ ครับ
ส่วนแบบที่4เขาเรียกมินิโมกเป็นคล้ายๆกับจี๊ปแบบจิมมี่อ่ะ
อ่าอ่า
นั่นจะไม่ค่อยมีเมืองไทย
อืม
จะมี4โมเดลนะครับ
สี่โมเดลของมินิคูเปอร์
ใช่ และมินิจะต้องมีแค่2ประตูนะ
อืม
อ่า
ถ้ามินิมีเกิน2ประตูเนี่ยมินิปลอม
อืมคือไปทำอะไรมาสักอย่าง
เขาเรียกว่าออสติน 1,300ก็คือจะเป็น4ประตูเราไม่เรียกว่ามินิแต่ว่าไม่เหมือนปัจจุบันนะสมัยนี้มันรถของ
อืม อ่า อ๋อ
BM เข้ามาทำที่เขาเรียกว่าแวนน่าจะมี 4ประตูมีอะไรก็คนละเรื่องแล้วถ้าพูดถึงเก่าเนี่ยต้อง2ประตูเท่านั้น
อ่าอ่าอ่า อืม สองประตูเท่านั้น
คือมินิเนี่ยถ้าเกิดคน รู้จักรถปีนี้เขาจะรู้ว่ามี4โมเดลครับที่บอกก็คือมีรถโมเดลเก๋งโมเดลปิกอัพโมเดลโมกแบบพวกจิมมี่ที่แบบเหมือนรถ
อ่า
outdoor นะครับแล้วก็มาตัวแวนเนี่ยทุกวันเนี่ย BMW เอาไปทำที่ตัว Clubman เนี่ยที่เป็นตู้กับข้าวเปิดข้างหลังอะ
คันที่แมนอะไรพวกนั้นนะ
อือฮึอือฮึ
Countryman Clubman พวกนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นเนี่ยคันนี้ไอตัวเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ตอนได้มาเนี่ยโหสภาพอย่างเน่าเลย ผมเครื่องก็แบบเละผมก็เลยต้องสั่งเครื่องเอาเครื่องโลเวอร์วางเข้าไปเป็นเกียร์ออโต้แต่คอนโซลข้างในรีวิวใหม่หมดเลย
อืม
ของเดิมหมด
นะครับ ใช่
สุดท้ายแล้วไหมคันนู้นว่ะ
อันนี้ก็ทั่วๆไปครับแต่คันนี้ผมใช้บ่อยเพราะว่าแอร์เย็น
เออ
อืม
แล้วก็มันใหม่หน่อย
อ๋อ อ่า
อืม
ก็ เกียร์ออโต้แบบ
อืม
ทุกอย่างเซ็ตมาเรียบร้อยก็จะใช้บ่อย
ปี ปีเท่าไหร่
อันนี้ปี 75 ครับเป็นรถใหม่เป็นของโลเวอร์สมัยก่อนตอนที่ไทยอัลติเมทคลาวเข้ามาทำในเมืองไทย
75 รุ่น
อ่า
ขาย ที่เหลือก็เป็นยานยนต์ปัจจุบัน
ครับ
เล่นบิ๊กไบค์ด้วยนะ
ตามภาษาวัยรุ่น คันนี้ก็ออกทริปตอนยังไม่เลือกตั้งนี่ไปบ่อยครับพอเลือกตั้งนี่จอดเป็นประติมากรรม
อ่า
นะ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำที่เปิดน้ำมันของรถรุ่นนี้
โอ้ผมเนี่ยเสียฟอร์มมากตอนนั้นเนี่ยขับรถของพี่ผู้หญิงคนนั้นไปถึงปั๊มก็จะเติมน้ำมันเดินหาใช้เวลาจนเด็กบอกพี่เปิดตรงนี้ครับ
ไอ้ที่ไปขาย
<laughs> ปกติที่เปิดน้ำมันมันควรจะอยู่ใต้คอนโซลอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่เหมือนรถทั่วไป
ใครจะไปคิดว่าที่เปิดน้ำมันมันอยู่ตรงนี้
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ยุอย่างมาก
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับขอบคุณนะครับ
ครับ
สนุกมากเลยครับพี่
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะคนดูเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์ไปให้กระจาย
อ่า โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ